ก็ ผมเองเนี่ยไม่ได้ถึงขนาดว่าซีเรียสนะเอาจริงๆไม่ได้ซีเรียส แล้วก็ไม่ได้มีส่วนในการตัดสิน ว่าใครที่ไปแล้วจะดีกว่าคนไม่ไป
อืม
หรือคนไม่ไปจะแย่กว่าคนที่ไป
อืม
เป็นเพียงความรู้สึกเล็กๆของทีม แล้วก็อาจจะเป็นของอิงฟ้าแล้วก็ของชาลอตของใครหลายๆคนด้วยแหละของมาริมา บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ออกมาเป็นคำเชิญที่เป็นนโยบาย แต่ว่าด้วยเซนส์แล้วเนี่ย อะไรต่างๆที่แบบมันน่าที่จะมาเพราะว่าตัวเองไม่ใช่มาเพราะเราเนี่ยก็อยากให้มามีวัตถุประสงค์แค่นั้นที่น้องๆก็พูดไป
อืม
ไม่ได้ไม่ได้โกรธไม่ได้แบบมีส่วนในการตัดสินแต่ที่ผมพูดออกไปว่า รู้นะว่าใครเอาไปแบบนินทากันลับหลังอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดสมมุติว่าหยุดหยุดแค่ไม่มามันไม่ใช่เรื่องแปลก นะแต่ว่าอย่าเหมือนถากถางการให้ความเห็น นะไปตั้งกระทู้ช่างแต่งหน้าบางคนก็ไปสอยต่อช่างแต่งหน้าก็อยู่ในกองคนบางกองบางกองก็พิมพ์พิมพ์เสร็จแล้วก็ต่อคือมันก็มาหาผมทุกคำพูดแต่ถามว่ารู้สึกอะไรไหมไม่รู้สึก แต่อยากจะให้บอกว่าการฝึกฝนตัวเอง การเรียนรู้ การรับฟัง ไม่ว่าคุณจะถูกหรือผิด ผมว่ามันเป็น สิ่งที่เราควรทำแล้วผมก็ทำมาตลอดทั้งชีวิตบางอย่างผมก็คิดว่าผมไม่ผิดแต่ผมก็ยังทนฟัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟังเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ อย่าอย่าออกนอกกรอบ แห่งวัตถุประสงค์
อืม
พอพูดไปก็วัตถุประสงค์เพียงแค่ว่าเสียดาย
อืม
น้องก็คงเสียดายแต่สำหรับผมไม่เป็นไรครับ
พี่วัดค่ะแบบนี้น้องๆนางงามเองจะมีผลต่อจุดทศนิยมในการเข้ารอบไหมคะ
ไม่ครับยังไม่เริ่มครับเราจะเริ่มวันที่สามนี้ ที่สยามภาวลัยเก้าโมงครึ่งน้องทุกคนจะต้องมารายงานตัวเป็นรอบโซเชียลไปเรื่อยๆกับหนึ่ง หนึ่งเดือนถึงจะเจอกันจริงๆสามเมษาเพราะฉะนั้นสามมีนาถึงสามเมษาเราจะมีเช็คสกอร์กันอยู่เป็นระยะจะมีอีเวนท์ที่เจอกันทั้งเจ็ดสิบเจ็ดคนและอีเวนต์ออนไลน์เริ่มเลยตั้งแต่วันที่สาม เพื่อค้นหาสิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่มีสกอร์ค่อนข้างอยู่ในระดับที่เราพึงพอใจเช่น top ยี่สิบ top สิบเรามีเซอร์ไพรส์ให้คุณอาจจะได้ทำอะไรร่วมกันก่อนคนอื่นแล้วก็ทำจริงจังแบบไม่ได้แบบทำวันเดียวอาจจะทำหลายวันก็ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นเกมหมดเริ่มสามมีนาคมครับ
งั้นแสดงว่าวันที่สามมีนาคมนี้พี่ณวัฒน์ก็คือเหมือนเริ่มเก็บคะแนนไปทีละนิดแล้ว
วันที่สามมีนาคมนี่ มีทั้งชอบและไม่ชอบมีทั้งได้และตกไปเรื่อยๆครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีครับไม่ได้ซีเรียสไม่ได้มาที่ฮอย้ำอีกทีนะครับ
อืม
ไม่เป็นไรเลย
อืม
ไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้จำอะไรด้วย
อืม
แต่ที่พูดไปอ่ะ จะบอกให้คนที่อยู่ข้างหลังอ่ะ ใจเย็นๆสงสารนางงามนางงามเขาไม่ได้รับรู้ด้วยเดี๋ยวเขาจะเสียขวัญเพราะนางงามเขาย่อมอ่าน
อืม อืม
ว่า พี ดี หรือคน backup เขาเนี่ยพิมพ์อะไร แล้วเขาจะรู้สึกไม่มั่นใจในตนเองเรามีหน้าที่ support ตอนนี้น้ำมันเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางไหลตามน้ำไปก่อน
อืม
เพื่อขวัญและกำลังใจของลูกๆคุณทุกคนครับแค่นั้นเอง
จะมีผลต่อ
พี่วัดคะเออเออเหมือนตอนนี้เหมือนเหมือนพี่วัดอยากจะแนะนำ
จะมีผล
พี ดี ด้วยไหมคะว่าเหมือนในการที่แบบว่าคุณจะโพสต์โซเชียลอะไรคือเหมือนตอนนี้มันทุกอย่างมันไวอ่ะเออ
มัน มันมีมันมีผลทุกอย่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครทำอะไรได้หรอกครับทุกอย่างคิดคิดไว้ในใจได้อย่างเดียวเพียงแค่ละเมอออกมามันก็ไปอ้าวยิ่งพิมพ์ออกมามันไปเร็วพิมพ์แล้วลบมันไม่ทัน เพราะฉะนั้นสติมาปัญญาเกิดข่มใจไว้ มันไม่ได้ถูกใจทุกคน
อืม
คุณเองก็ไม่ต้องถูกใจอิงฟ้าทุกเรื่องก็ได้เราไม่ได้ว่ากันเพียงแค่ว่าตอนนี้
อืม
เขาคือพรีเซนเตอร์แบรนด์ แล้วคุณกำลังใช้ Product แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง compromise ซึ่งกันและกันแต่ว่าโดยเบื้องลึกแล้วเนี่ยทุกคนคงรู้นิสัยของน้องว่าน้องไม่ได้พูดเพราะจงเกลียดจงชังใคร นะครับน้องไม่เคยมีอารมณ์เกลียดใคร
อืม
หรือไม่ชอบใคร นะครับเพียงแค่อารมณ์เฉยกับอารมณ์ชอบเพราะฉะนั้นที่พูดออกมาเนี่ยผมว่าเขาเกิดจากความรู้สึกเขา
อืม
เขาอยากให้มันมี เขาอยากให้มันเพิ่ม เขาอยากให้มันเป็นเพราะว่าตัวเขาผมก็ไม่ได้บังคับให้เขาเป็นอะไรเขาก็ไปโพสต์ภูมิอกภูมิใจนั่นเขาทำเองหมดเลยนะทุกโซเชียลเขาโพสต์เรื่องฮอของเขาเพราะเขารู้สึกว่า
อืม
มันโตไปด้วยกันเขาก็อยากให้ทุกคนมาโตไปกับเราครับ
การันตีว่าไม่ได้
กดดันไหมครับบอสเพราะว่าไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรแกนมีกระแสทุกรอบแม้กระทั่งเปิดหอก็มีกระแส
ก็ ครับก็ต้องก็ต้องยอมรับว่า เราก็ไม่คิดว่าการไม่มาเนี่ยจะกลายเป็นเรื่อง แล้วเราก็ไม่คิดว่าการแนะนำเนี่ย มันก็จะกลายเป็นปัญหา อย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกครั้งที่แนะนำคือความหวังดีแล้วก็ไม่ต้องใช้กับเราที่เดียวก็ได้ใช้กับทุกเรื่องในชีวิตนะครับแล้วก็ attitude เป็นสิ่งสำคัญเนาะเวลาที่เราคิดบวกเรามักจะได้อะไรบวกอย่าไปคิดลบเยอะนะครับแล้วก็อย่าไปคิดมี question mark มากมายก่ายกองเพียงแค่ว่าถ้าเขาพูดว่าดีแล้วมันก็ดีจริงๆก็ทำแต่ถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องซีเรียส ก็ครั้งต่อไปก็ทำแค่นั้นเองครับเราจะไปยื้อยุดฉุดกระชากมันก็คงไม่มีประโยชน์ครับ
อืมการันตีว่าไม่ได้โกรธแล้วก็ไม่ได้จำด้วย
ไม่ได้จำไม่ได้โกรธแล้วก็ไม่ได้เกี่ยว
อึ้ง อึ้งไหมคะ
แต่ว่าค่อยเริ่มนับหนึ่งในวันที่สามทีเดียวเลยใช่ไหมคะ
อึ้ง พี่วัดอึ้งไหมคะ?
ส สัญญาต่อทุกคนว่าสำหรับน้องเจ็ดสิบเจ็ดคนนับหนึ่งตั้งแต่วันที่สามมีนาคมแต่ ที่เสพเข้าไปแล้วที่อ่านที่เจอก็คือเพียงแค่สงสัย
อืม
สงสัยว่า เอ่อความคิดเกิดจากอะไร และ มันจะมีผล ระหว่าง สิ่งที่พูดออกมาหรือพิมพ์ออกมากับน้องที่อยู่ข้างหน้าอย่างไงสำหรับผมมันไม่เป็นไรอยู่แล้ว
ถ้าผลของ พี ดี จะมีผลด้วยไหมคะ ในกรณีที่แบบโพสต์ในมุม
อืม
ไม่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 ถึงไม่ซีเรียสขนาดนั้นคนเรานะฮะมันยังมีโอกาสที่จะผิดพลาดกันได้เสมอเสมอมันไม่ถึงขนาดอันตรายถึงขนาดโหโกรธแล้วมันไม่เอาอีกแล้วไม่ใช่
นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่จะทำให้เราโกรธมีไม่กี่เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ทำให้เราโกรธได้เพียงแต่ว่าถ้าเจอกันก็จะบอกว่า เบาๆหน่อยสงสารคนของคุณมากกว่าผมว่าไม่เป็นไรหรอกสบายๆครับก็ ขอให้เรื่องนี้มันผ่านไปไม่ซีเรียสครับ